สวัสดีค่ะ พุทธิวัฒน์ วงศ์พิศาสนะคะ หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปตลโคกกระเทียมค่ะ ซึ่งอยู่ในคลองชัยนาทป่าสักกิโลเมตรที่ 86 นะคะ คลองชัยนาทป่าสักเส้นนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเคยประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในหลายพื้นที่ค่ะ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบ 9 มาตรการรับมือฤดูแล้งปี 2566/67 และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงปี 2567 ค่ะ สำนักงานชลประทานที่ 10 โดยท่านผสชป.10 ได้มีข้อสั่งการให้ส่วนบริหารจัดการน้ำดำเนินการตาม 9 มาตรการรับมือฤดูแล้งให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยส่วนบริหารจัดการน้ำได้ดำเนินการตาม 9 มาตรการรับมือฤดูแล้งยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มาตรการที่ 1 เฝ้าระวังและเตรียมจัดหาแหล่งน้ำสำรอง พร้อมวางแผนเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือในพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงขาดแคลนน้ำ ทางส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ได้มีการดำเนินการสำรวจแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 10 เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในช่วงฝนทิ้งช่วง และในตลอดฤดูแล้ง โดยมีปริมาณน้ำสำรองที่ได้สำรวจอยู่ที่ประมาณ 24.72 ล้านลูกบาศก์เมตร มาตรการที่ 2 ปฏิบัติการเติมน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมาตรการนี้เป็นภารกิจหลักของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร มาตรการที่ 3 กำหนดแผนจัดสรรน้ำและพื้นที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ส่วนบริหารจัดการน้ำได้จัดทำแผนจัดสรรน้ำและการปลูกพืชฤดูแล้ง ซึ่งมีพื้นที่คาดการเพาะปลูกข้าวนาปังประมาณ 290,000 ไร่ โดยคิดเป็นปริมาณน้ำที่ใช้อยู่ที่ประมาณ 695 ล้านลูกบาศก์เมตร มาตรการที่ 4 การบริหารจัดการน้ำ ในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา ผลการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งในเขตสำนักงานชลประทานที่ 10 มีปริมาณอยู่ที่ 1,100,000 ไร่ โดยคิดเป็นปริมาณน้ำที่ใช้อยู่ที่ประมาณ 920 ล้านลูกบาศก์เมตร มาตรการที่ 5 เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำได้มีการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนน้ำสำหรับกิจกรรมการอุปโภคบริโภค และได้วางแผนบริหารจัดการน้ำแบบจัดรอบเวรในคลองชัยนาทป่าสัก เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้น้ำ มาตรการที่ 6 เฝ้าระวังและแก้ไขคุณภาพน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำมีการวางแผนและลงพื้นที่ตรวจวัดคุณภาพน้ำตามมาตรา 8 และจุดที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำเสียจำนวน 14 โครงการ เพื่อให้คุณภาพน้ำเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด และเหมาะสมแก่การอุปโภคบริโภค มาตรการที่ 7 เสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการน้ำของชุมชน และองค์กรผู้ใช้น้ำ โดยส่วนบริหารจัดการน้ำได้ดำเนินการแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อ ได้แก่ 1. การจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานกลุ่มพื้นฐานใหม่ 2. การยกระดับกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน เป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทาน และ 3. การเสริมสร้างความเข้มแข็งคณะกรรมการจัดการกรมชลประทาน หรือ JMC มาตรการที่ 8 สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ ทางส่วนบริหารจัดการน้ำได้มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกรและผู้ใช้น้ำ เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำและแผนการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งปี 2566/67 มาตรการที่ 9 ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ส่วนบริหารจัดการน้ำได้มีการประชุมและติดตามสถานการณ์น้ำร่วมกับโครงการ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งเป็นไปตามแผนที่วางไว้ และได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและจุดที่มีความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งปี 2566/67
และนั่นก็คือ 9 มาตรการรับมือฤดูแล้งที่สำนักงานชลประทานที่ 10 ได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงฤดูฝนปี 67 เราจะดำเนินการยังไงบ้างโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ